ทำงี้ใช่ไหมอ่า
ตอนนี้พอยัง
อีกนิดนึงอีก
โดยเฉพาะเด็กชายพิชวัฒน์นะครับ พาเพื่อนไปเลยนะครับ ที่เชื่อฟังมานะครับ
เอายังไม่เสร็จ
ส่วนป .3 นะครับป .3 ถุงดำนะครับถุงดำอยู่บนห้องนะครับ ให้นำลงมานะครับเก็บขยะข้างล่าง
อ่า อีกอีกนึง
ให้เรียบร้อย
อีกรอบนึง ยังใหญ่ไปอยู่ อ่า อีกอีกรอบนึง
ส่วนป .4 นะครับป .4 ยังเห็นนั่งเล่นอยู่สนามบาสนะครับป .4
ช่วยกันเพื่อนช่วยกันช่วยกันเพื่อนช่วยกัน อ่า
อย่าไปนั่งเล่นนะครับนักเรียนนะครับ
อ๋อแหมมช่วยมัดมี เพื่อนช่วยกัน เพื่อนช่วยกัน
ส่วนชั้นในนะครับ
อันไงเห็นไหมน่ะ
ที่ทำเสร็จแล้วนะครับ
อ่าโอเค
ก็ให้มารอเข้าไปได้เลยนะครับ ตอนนี้
อันเนี้ยดียัง
ส่วนชั้นในนะครับจะไม่สะอาดนะครับ
เราปรับ อีก หมุนอีก
ให้ทำให้สะอาดนะครับ
อ๋อแหมมหมุนอีก
โอ้ย
อีกนิดนึงอีกนิดนึงไม่ไม่เบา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 ไม่สะบัดไม่สะบัด
ป .4 นะครับ ให้นักเรียนเอาลูกฟุตบอลมาเก็บก่อนนะครับ
อ่ะ อ๋อแหมมมาใส่มัดมีมา มัดมีมา
ถ้ายังไม่เก็บนะครับครูจะยึดแล้วนะครับป .4
มันไม่ถูกข้าง อันนี้มันผูกคอตาย
ส่วนป .3 นะครับป .3 นักเรียนอย่าไปเล่นนะครับอย่าไปเล่นเล่นวอลเลย์บอลนะครับ
ไม่ใช่ มัน มันไม่ถูก ใส่ข้างหลังใส่ข้างหน้า เอาออกมาใส่ข้างหลัง เออมันจะเสร็จไหมเนี่ย มันจะ
เอาออกก่อน
มันไม่เสร็จ ไม่ถูกข้าง มันไม่ถูกข้าง เอานี่ออกไป
ส่วนผู้ชายป .6 นะครับ ผู้ชายป .6 ทำอะไรอยู่ครับผู้ชายป
มัดไป
.6
ไม่ มันไม่เสร็จหรอกอันนี้